สวัสดีครับพี่น้องบรรยากาศช่วงแรงๆครับ5 โมงกว่าๆนิดๆแต่ว่า สระเราเป็น ทะเลเป็นหย่อมๆนะครับกำลังอ่านล่องทดลองครับ นี่พี่น้อง ซื้อมาถุงหนึ่ง300ใส่ได้ซ้ำนี่เนาะ
มันอยู่ใกล้แม่น้ำสองสีมันก็เป็นสิ
มัน เป็นอ่ะโอ้สวยเดี๋ยวถ้ามันสวยจะซื้อมาหอดมืดเสาเขียวมันบุจัก
จังหวะที่
เออ
มันก็สิละลายไปอยู่มั้ง
แม่นกำลังไปมันกำลังไป ต้องมาดูพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้เรากำลังปลูกบัวครับ ตัวนี้จะเอา
ถูกบ่
ปลาสวายกับปลาบึกมาลง
ใช่
บัววะบัวบะเนาะ ป้าดพี่น้องครับสีสวยมากเลย
แล้วก็ทำหอคอยให้ด้วยนะ
นี่จะทำหอคอยตรงนี้
เออ
นั่งหาอาหารปลา
เออ
เนี่ยพ่ออยากกินก็เอามันขึ้นมากิน สุดยอดนะครับ FC บอกว่าถูกต้องแล้วปลูกยางนาวะสัน
ไปเกาะ
FC
บ่
คนคอมเมนต์เอามาปลูกเยอะๆเลยมันว่า
เอามาปลูกรถ
ยางนามันเป็น สุดยอด เจ้าอย่าลืมปลูกเห็ดเด้อ
เออ
เจ้าได้เบิ่งอยู่ตัวเนาะมันปลูกแนวไหน
ก็บ่ทันได้อ่านแล้ว
ผสมน้ำขวดหนึ่งผสมน้ำ10 ลิตร
บ่ทันได้อ่านแล้ว
ครับทีมช่างเราก็ โอ้กำลังเป็น รูปเป็นร่างครับ
เป็นกระตายกระตายกระเป็นไปแล้วล่ะ
ครับพี่น้องบาทเท่า สีสุด สีสัน
เต็มบ่จัก
จักมันกำลังเบิ่ง
นี่เอามันนี่บ่ ท่านถอนถึงเด้
ยัง
มันถั่วแห่กินเหนียง
โอเคเฮ้ซ่า
ถั่วแห่
โอเค
ปลูกมาสาว
ผักขาไหมเด็ดไปกินนะ
กินดอก
โอ้สวยแล้วช่างยาวสวยแล้ว สวยแล้วสวัสดีครับนี่ คุ้มงานเองแต่สาวหอดคำพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยครับ นี่ สุดยอดเลย ขอบคุณทีมงาน คงทนเจริญทรัพย์รับเหมาก่อสร้างครับพี่น้อง คงทนเจริญทรัพย์รับเหมาก่อสร้างไหมเห็ดดีคักนี่ อาร์ตปูอยู่เทิงก็มีพี่น้อง
พ่อบ่จับให้พ่อบ่
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลาย
เดี๋ยวก็ทาสีครับพี่น้อง ทาสี
โอ้เธอบอกน้องเฮาเพิ่นว่า เจ้านี่สิขาเขา
โอ้ เย็นเย็นเลย โอ้ ทาสีแล้วนะครับเนี่ย สุดยอดเลย เย็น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  อันนี้ทาสีเหรอครับพี่น้ำมัน จะทาสีนี่บอกปูกระเบื้องบอก
แน่
โอ้
ที่แล้วก็ปลูกมือ
ปูบ่หลังกับเขาไฟบ่
ไฟนะครับประตู
ห้องน้ำ เพราะมันก็พร้อมกันเนาะปูกระเบื้องห้องน้ำพร้อมกัน
ปูกระเบื้องห้องน้ำที่ปูก่อนหมู่เลย เพราะว่ามันสา
โอ้ สุดยอดเลย อันนี้ ทาแล้วใช่ไหมนี่ทาแล้วเนาะ
ยัง
แต่ยังไม่ไอ้นั่นนะไม่
หลอกอยู่
สวยงามมากครับพี่น้องครับ ทาไปแล้วนะครับ เร็วมากนะครับ นี่ก็ทาสีทาสี โอ้จังจังมากเลย นี่จะเป็นครัวนะครับพี่น้อง ครัวครัวครัว นี่อันนี้นี่เริ่มทาสีแล้วครับ สุดยอดมากครับพี่น้องครับ ใหญ่มากครับ ดีใจมากเลยครับ ขอบคุณ ความขยันของเรานะครับ มาถึงวันนี้เพราะอะไร เพราะความขยันหมั่นเพียร ครับโอ้ นี่ก็ประตูประตูมาแล้วประตูมาแล้วครับผม รุ่นใช้ภายใน ประตู
สายตอบโจทย์ พระเอก
คัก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  คัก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  เร็วมากครับ นี่ครัว ทาสีแล้วนะครับภายใน พรุ่งนี้บ่ายๆน่าจะไม่แน่ใจนะครับว่าจะไปบ้านอีหลาบอนะครับ ดูก่อนว่าช่างจะเอาอะไรอีกหรือเปล่า แต่ที่22ไปแน่นอนครับ บ้านอุ๋งอิ๋งเจอกันนะครับ22 <laughs> พรุ่งนี้ก็น่าจะทาสีนะครับ สีนอกสีใน ขอบคุณทุกกำลังใจครับ โอ้ น้ำกำลังจะเป็นสีนะครับ น้ำจริงๆแล้วมันต้องใส่ตรงกลางเหรอ นี่ยัง เจอกันโอ้ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผม